7 ขวบ ขึ้นแท่นเศรษฐี เปิดคฤหาสน์น้องอินเตอร์หาเงินเองตั้งแต่เล็ก เป็นนักแสดงเด็กที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับน้องอินเตอร์รุ่งรดารุ่งลิขิตเจริญ ที่ปัจจุบันอายุ 10 ขวบแล้ว พอไม่ว่าจะในบทไหน น้องอินเตอร์ก็สามารถที่จะแสดงได้อย่างสมบทบาท และพยายามอย่างเต็มที่ในทุกครั้ง ทำเอาคนดูอย่างเราๆต่างชื่นชมและประทับใจในผลงานของน้องเป็นอย่างมากสำหรับผลงานละครสร้างชื่อให้เธอนั้นมีหลายเรื่อง อาทิ เมีย 2018 อรุณา 2019 ไลลาธิดายักษ์ และยังมีซิทคอมสุดฮิตอย่างสุภาพบุรุษสุดซอย นอกจากฝีมือในการแสดงแล้ว น้องอินเตอร์ก็ไม่ได้ทิ้งการเรียนแต่อย่างไร แถมทำได้ดีไม่แพ้การทำงานในวงการบันเทิงอีกด้วย โดยเจ้าตัวเคยโพสต์รูปผลการเรียน พร้อมแคปชั่นลงโซเชียลว่า เกรด 4 ทุกวิชา คะแนนเฉลี่ย 95% ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความภูมิใจกันสักหน่อย นอกจากเรื่องการเรียนที่เรียกว่าเก่งมากๆ ได้เกรด 4 ล้วนทุกตัวแล้ว สิ่งที่ทำให้น้องอินเตอร์เป็นที่โจษจำ ก็คือน้องเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปเดินเฉิดฉายบนเวทีการประกวดเดินแบบระดับโลก W Copa ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และเธอก็สามารถคว้ารางวัลนางแบบรุ่นจิ๋ว 2017 หรือ Junior Female Model W Copa 2017 ทั้งเหรียญทองและโล่รางวัลอันดับหนึ่งได้อีกด้วย และนอกจากนั้นน้องยังได้รางวัลนักแสดงเด็กยอดนิยมฝ่ายหญิง จากเวที Super Best Thailand Award 2018 อีกด้วย โดยน้องอินเตอร์นอกจากจะเป็นเด็กที่เก่งแล้วยังเป็นเด็กที่น่ารัก ทำให้มีคนรักใคร่เอ็นดูค่อนข้างเยอะ งานนี้ก็เลยงานรุมแบบไม่มีคิวว่างเลยทีเดียว จนถูกตั้งให้เป็นซุปตาตัวน้อยตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ส่วนค่าตัวนั้นก็ไม่ธรรมดา เพราะเคยมีการเปิดเผยออกมาว่าค่าตัวพรีเซนเตอร์ของน้องอินเตอร์อยู่ที่หลัก 7 หลักเลยทีเดียว งานรุมพรีเซนเตอร์รับค่าตัว 7 หลักในวัย 7 ขวบ น้องอินเตอร์บอกว่ามีทั้งแบรนด์เสื้อผ้ารองเท้าและนม ขึ้นแท่นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เด็ก ทำงานมาหลายอย่าง ตอนนี้อยากเป็นนักร้องด้วย เมื่อถามว่ารู้หรือไม่ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีตัวน้อยแล้วเก็บตังค์ได้หลักล้าน น้องอินเตอร์บอกว่าไม่รู้ แต่ตังค์ที่ได้จากการทำงานคุณแม่เข้าบัญชีให้ จำไม่ได้ว่ามีเท่าไหร่ แต่เห็นมีศูนย์เกิน 6 ตัว คุณแม่เป็นคนเก็บ แต่จะบอกว่างานนี้น้องอินเตอร์ทำงานได้ตังค์ตั้งเท่านี้เลยนะ ไม่ได้เอาออกมาใช้ จะนำไปเป็นทุนการศึกษา และเป็นค่าเทอมให้น้องชายด้วย ขณะที่คุณแม่น้องอินเตอร์แจ้งคนดราม่าว่าใช้แรงงานลูกว่า เวลาเขาทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม เด็กวัยนี้บังคับไม่ได้ แต่เขาอยู่ได้ เพราะเขามีใจอยากทำ เขามีความสุขในการทำงาน อยู่กับพี่ๆ เห็นผลงานตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการบังคับลูก